สวัสดีค่ะ Besttimeagain นะคะ วันนี้เราจะมาป้อนอาหารสมาชิกใหม่ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวน้องกันก่อนเลย นี่ค่ะทุกคนเห็นตัวสีดำไหมคะ เนี่ยค่ะตัวสีดำชื่อว่าน้องบิงซูนะคะ ส่วนอีกตัวสีดำอีกตัวนี้ก็ชื่อน้องไอติมค่ะ <laughs> หรือเรียกสั้นๆว่าน้องแฝดก็ได้นะคะ เพราะน้องมันแฝดกัน พอดีมีคนเก็บได้ก็เลยนำมาให้เบสเลี้ยงค่ะ มาเราไปดูกันเลย นี่ค่ะ น้องก็แวดแวดอยู่นะคะ มีสแวตมีสแวต โอ้โห น้องจะไปเอาข้าวจากข้างล่างเลยนะคะ
แย่งกันนะลูกเขาหิวค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะน้องค่ะ อิ่มแล้วนี่นะคะน้อง
เขายังกินเองไม่เป็นแล้วค่ะลูก
แม่ตัวนี้อ้าปากคอยตั้งนานแล้วนะคะคุณแม่ นี่ไอตัวนี้โอ้โหตัวนี้มีไปแย่งมาครึ่งนึงด้วย แม่ <laughs> ดูดิตัวนี้เกลียนแย่งมาครึ่งนึง เอ้า ทุกคนตัวนี้นิสัยไม่ดีมันแย่งเพื่อน ทุกคนตัวขวานิสัยไม่ดีมันแย่งเพื่อนเมื่อกี้ <laughs> มันแย่งเพื่อนมาครึ่งหนึ่ง เพื่อนก็เลยอด <laughs> โอ้แวดแวดมีสแวตมีสแวต น้องเป็นนกเอี้ยงดำนะคะทุกคน นกเอี้ยงเป็นแฝดน้องแฝด
บอกน้องไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวได้หมดทุกตัว
ใช่ค่ะ
ได้สลับกัน เดี๋ยวอีกหน่อยเขาทานเองได้เราก็ไม่ต้องป้อนแล้วลูก
สลับกันไปสลับกันมา ลาลา จีจีมา
เอาน้องอะไรนี่น้องอะไร
ไม่ทราบเช่นกันค่ะ น้องมันแฝด
อันนี้น้องชื่อบิงซู หนูดูที่ขาเขาสิคะลูกขาบิงซูจะเล็กกว่าขาไอติม
คุณแม่รู้ได้ไง หนูยังดูไม่ออกเลยค่ะแม่
นี่อันนี้ไอติมไอติม
หนูดูไม่ออกค่ะแม่
ไอติม
ไม่หนูรู้สึกว่าน้องไอติมโอ้โหโอ้โห
บิงซ
ทุกคนค่ะตอนนี้ฝนจะตกค่ะ
ู ไอติมเริ่มอิ่มแล้ว
ฮะ คุณแม่ฝนจะตก คุณแม่ฝนจะตกเบสกลัว แต่มันก็ไม่ใช่ความลุ้น ในการทำคลิปของเราค่ะ
ดูสิคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
<laughs> เบสกลัวฝนตก เบสกลัวลมพายุอันแรงกล้า
ให้น้องกินให้อิ่มก่อน
ลาลาลา
ไอติมอิ่มยังไอติมน่าจะอิ่มละ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วยังไอติมบิงซู อิ่มแล้วเห็นไหมเขาอิ่มแล้วเขาก็แมวแล้ว
อิ่มเหมือนกัน ใช่ค่ะ คลิปนี้คงแค่นี้แล้วมั้ง
เอาละ
โอเค น้องอิ่มแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะที่เบสพูดเร็วเพราะว่าฝนจะตกแล้วค่ะไม่รู้ว่าพายุจะเข้าอีกหรือเปล่าค่ะแพนกล้องมาเลยค่ะฟืบนั่นแหละค่ะทุกคนดูดิคะทุกคนฟ้ามืดครึ้มเลยอ่ะ เมื่อกี้ที่เบสเห็นนะคะ มันปลิวสวายมากเลยค่ะ มันแบบ เด็กน่ากลัวมากเลยค่ะ โอเค ใช่ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เห็นไหมคะ ฝนใกล้จะตกแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้ฝนจะลงเม็ดด้วยนะคะทุกคน เอาเป็นว่าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บอกอีกครั้ง บ๊ายบาย โอ้ยฝนตกแล้ว